สวัสดีครับมื้อนี้กสิมาพาเบิ่งรถเนาะครับเนาะหลังจากที่ต่อแล้วเรียบร้อยเป็นรถ พ่วงลากเทรลเลอร์เนาะ อ่ารถ ห้าสิบ ของคูโบต้าห้าสิบเนาะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ด ขอบ เฮ็ดคันซี่แล้วเฮ็ดขอบรองพื้นแล้วเฮาก็สิใส่ซอยข้างในมันเนาะครับเนาะ เฮาจัดเตรียมไว้ อ่ะเนี่ยประมาณนี้เนาะครับที่เฮา ตัดแล้วก็บากไว้ เฮาสิตัดเตรียมเฮาสินำขึ้นเนาะ อ่ะเบิ่งกันวิธีใส่ครับมามา จับกล้องนั้น เบิ่งวิธีใส่ครับ มาเอา ตอนยกยกตัวนี้ต้องยกตัวนี้ ยก สอดยกแล้วก็สอดตัวนี้ สอดฟัง ใส่ลายต่ำใส่ลายต่ำ เอาออกก่อน ใส่ลายต่ำ ต่อไป ลุก ด้านล่างก็ ประมาณนี้แหละครับ ด้านล่างของ คันซี่แล้วก็คานรับ พื้นเนาะ หลังจากที่เราได้ อ่า วางคานรองพื้นแล้วเราก็ได้ทำการ ปูพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเพื่อเป็นการ อ่าย่นเวลาเข้ามาก็ คือผมบ่ได้ ถ่ายทำตอนปูเนาะก็ขออภัยนำตอนนั้น ตอนนี้ก็ทำการปูพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เชื่อม พื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณ ประมาณ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเฮ็ดแผงข้างเนาะครับเนาะแผงหน้าแล้วก็แผงข้าง ก่อนสิมาเฮ็ดขอกสูงอีกเทื่อหนึ่งคันนี้สิเป็นแบบขอกสูงเนาะครับเนาะ ไว้บรรทุกได้หลายๆอย่างคล้ายๆกระบะบรรทุกเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมา ประมาณนี้ครับ ติดตามชมมึงตอนต่อก็มาถึงขั้นตอนตอนเราประกอบแผงหน้าเนาะครับเนาะ นี่ ประกอบเสร็จเราก็สิติดตั้งขึ้นก่อนครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่ หกสิบเซนนะครับเนาะ แผงหน้าสิสูงกว่าแผงข้างแผงข้างเราสิใส่สี่สิบเซนนะครับตอนนี้เราประกอบแผงหน้าขึ้นก่อนเดี๋ยวติดตั้งแล้วผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับ เราก็นำขึ้นติดตั้งประมาณนี้นะ ติดตั้งครับเป็นแผงหน้านะครับ หลังจากที่เราได้ ยกขึ้นแล้วก็ตั้งเนาะครับเราก็ได้ทำการเชื่อมแน่นเป็นที่เรียบร้อย เชื่อมแน่นนะ เพื่อสิเฮ็ดแผงข้างเนาะ การเชื่อมแน่น ตอนนี้เราก็ได้ใส่เพลาเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เชื่อมแน่นเข้าไปแล้วเรียบร้อย ครับ ทำการใส่เพลาแล้วก่อนที่ใส่แผงข้างเนาะเราก็สิได้ทำการยกลงก่อน เพราะว่าถ้าเราใส่แผงข้างแล้วน้ำหนักมันสิหลายเนาะครับมันก็สิได้ยกหนักขึ้น เราก็สิใส่เพลาใส่ล้อแล้วก็ยกลงแล้วจั่งสิ ทำการใส่แผงข้าง ต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากที่เรา ประกอบแผงข้างขึ้นมาแล้วก็เราก็ ทำการติดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นการรวบรัดตัดตอน บ่ให้มันยาวเกินไป ทำการ ติดตั้ง แล้วก็ติดบานพับเข้าไปเนาะครับ มันก็จะเป็นประมาณว่าเปิดได้สามข้างเนาะครับ แล้วก็ต่อไปก็สิดัดเป็นเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วเนาะครับใส่ด้านบนโค้งเนาะให้มันเสมอกับ ด้านหน้ามันเนาะครับ ทำการดัด ครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดตาม ชม ครับหลังจากที่เรา ใส่แผงข้างแล้วเราก็ ดัดเหล็กใส่เนาะครับ เป็นขอกขึ้น ใส่หญ้าเนาะครับก็สิเหลือ ฝาท้ายเนาะครับแต่ตอนนี้เราใส่แผงข้างด้านข้างไปแล้วเรียบร้อยตอนเราได้ทำการประกอบ ไปแล้ว มันจะเป็นประมาณว่าแผงข้างด้านข้าง สามารถเปิดได้เนาะครับเนาะ อันนี้ สามารถว่าเปิด เวลาเข้ามาก็จะเปิดด้านข้างลากของลงได้เนาะคอกด้านบนก็จะ ประมาณนี้ เพื่อเป็นการบ่ ให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะครับเราก็สิรวบรัดตัดตอนไปเรื่อยๆให้เบิ่งถ่ายเป็นช็อตๆไปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ประมาณนี้เราก็สิได้ ฝาท้ายเราก็จะขึ้นเป็นคือกันนั่นแหละครับ ด้านหลังครับ เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ประกอบขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ โครงข้าง โครงด้านข้างเนาะครับคอกสูงเนาะ เราก็ทำการเชื่อมแน่นเนาะ ครับหลังจากที่เราเฮ็ดมาแล้วเนาะครับเราก็ได้ทำการเฮ็ดสีเนาะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะครับเจ้าของเพิ่นอยากได้แบบนี้เนาะ เพิ่นอยากได้สีนี้อ่ะ ประมาณนี้ งามบ่งามก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเนาะครับเนาะ เอาให้ถูกใจครับ ตัวนี้เป็นรถที่เพิ่น ต้องการเจ้าของมันต้องการต่อขึ้นมาเพื่อขนหญ้านำขนงัวนำขนเขานำขนได้หลายอย่างเนาะครับเนาะ ฝาข้างก็สิเฮ็ดได้ เปิดได้ง่ายๆเนาะครับเนาะเวลาเอา ของเอาหยังลงก็ มันสิเปิดได้ ประมาณ ทั้งหมดเนาะครับเนาะสีก็สิออก ตามใจผู้เพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะเจ้าของเพิ่นอยากได้สีนี้ ก็ เปิดแล้วก็สิประมาณนี้เนาะครับเวลาขนของขนหยังก็สิ มันก็สิสะดวกสบายขึ้นเนาะครับเราบ่ต้องยกหลายเนาะเราลากลงก็ได้เลยขนหญ้าขนหยังก็ได้ ง่ายๆ เวลา เวลาสิใช้งานก็สิ ใช้จังซี่เนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ชมคลิปกับฝากติดตามนำเด้อครับมีคลิปหน้าสิได้เฮ็ดลงให้เบิ่งใหม่เนาะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งไว้นำ เวลามีคลิปหน้าหรือว่าอยากได้รายละเอียดจังใดก็ สอบถาม ได้ครับเดี๋ยวผมสิ ลง Facebook ให้เนาะครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ